กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สตรีเศรษฐกิจพอเพียงบ้านกรุบีตำบลเตาะบอนของเราครับ ก็ดีใจที่ได้รับการพิจารณาเข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้ ขอบคุณทางหน่วยงานสอบต.ทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ตลอดจนสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดที่มองเห็นโอกาสของคนในพื้นที่ และก็สร้างโอกาสให้คนในพื้นที่แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคได้ ยกระดับการเลี้ยงโค จากเลี้ยงรายครัวเรือนสู่การเลี้ยงแบบวิสาหกิจชุมชน เราจะเป็น ต้นแบบ และ เชิญชวนพี่น้องที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อเข้าร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด หรือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอใกล้พื้นที่ของท่านนะครับ หัวใจหลัก ในการเลี้ยงโคบาลชายแดนใต้ ก็ในเรื่องของที่สำคัญก็คือการเตรียมแปลงหญ้าเพื่อเป็นวัตถุดิบในการเลี้ยงก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ เรา ลดการพึ่งพาปัจจัยอาหารจากภายนอก เป็นการลดต้นทุนในการผลิต ของผู้ประกอบการหรือเกษตรกรที่เลี้ยงโคนะครับ โครงการชายแดนใต้นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆ ให้กับพี่น้องเกษตรกร ก็จะฝากในเรื่องของการ สนับสนุนการเป็นพี่เลี้ยงของหน่วยงานให้อยู่เคียงข้าง ไปตลอดโครงการนี้นะครับ ขอบคุณครับ